เฮ้ยของเราไทยไทยไทย
ของเขา
เขาทั้งสองรอบแล้วก็จำมาเนี่ย
ไม่ได้ของเรามวยไทย
ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองโฉมใหม่ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง2493เป็นยาแผนโบราณแบบลูกกลิ้งและแบบสเปรย์
จะทำเบเกอรี่แต่ละทีมันไม่ง่ายแต่ถ้ามีนมข้นจืดคาเนชั่นเบเกอรี่ไหนก็มั่นใจ ว่าเนื้อฟู นุ่มละเอียดเนียน
ให้เบเกอรี่อร่อยแบบมั่นๆ
ต้องนมข้นจืดคาเนชั่นเท่านั้น
ยาวเลยพ่อยาว ยาว
โถลูก
ตะปูยาวงี้เลยพ่อ
ไม่ว่ายางจะแตกเพราะอะไร เปลี่ยนยางวันนี้คอกพิทช่วยผ่อน1 เดือนถึง31 ธันวาคมนี้
ถ้าโลกนี้มีต้นไม้เพิ่มออกซิเจน เภสัช Body Whitening Lotion ก็เพิ่มให้ผิวคุณดูกระจ่างใส New Normal วิถีชีวิตใหม่เภสัช Body Whitening Lotion
อากาศร้อน เหงื่อเยอะ เสื้อเหม็น สยบกลิ่นเหม็นติดเสื้อด้วย Breeze Excel ใหม่ Active Fresh สลายคราบ สยบกลิ่นเหม็น กระจายความหอมตลอดวัน เวียมั่นใจ ใหม่ Breeze Excel Active Fresh
ว้าวคุณเลิศแต่งหน้า
ผิวคุณสูญเสียคอลลาเจนทำให้เกิดริ้วรอย ใหม่ Pond's Age Miracle มีไฮยาคอลลาเจน ผิวดูตึง ดูเด้ง ดูเปล่งปลั่ง
อัลบั้มแรกเลยนะ โหไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
Pond's Age Miracle
Shopee 11 11 Big Sale ทุกอย่างที่ดีดีดีสินค้าราคา9บาท 50% ส่งฟรีฟรีฟรีรับของแล้วค่อยจ่ายตังค์ทำให้ชีวิตดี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 
Shopee Big Sale ถึง 11 พฤศจิกายนนี้
Love Shopping โหลด Shopee
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีกทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
หัวจังสี่บ่บอกฮักเจ้าดอกคันบอกแล้วผลที่ได้เป็นแบบนี้ เก็บเอาไว้คนเดียวก็ดีสิได้บ่เสียใจ
ไข่ปิ้งระดับชำนาญ
ขายมาจะ30 ปีแล้ว
30 ปีอะครับ
โอ้ มีกี่แบบคะไข่ที่ขายอยู่ตอนนี้
ไข่ลวกไข่ตานีไข่มะตูมไข่สุกไข่เกือบสุกด้วยเหรอครับ5 แบบ
เฮ้ยไม่เคยเจอแบบนี้
เสิร์ฟไข่ตามสั่ง
ขอไข่ยางมะตูมค่ะ
ไข่ยางมะตูมนะครับ โอ้โห ชัดเจนนะครับ
วันอาทิตย์นี้ 4:55 น.ทางช่อง WORKPOINT
เมื่อกวนไมค์ทองคำมาตามหานักร้องโต๊ะอร่อย
คุณสุนารีดูอ้วนขึ้นนะครับผม
พอดีช่วงนี้กินควายแล้วยังไม่ย่อยค่ะ
งานนี้มีแต่เชฟลูกทุ่งระดับตำนาน
ทำอย่างนี้แน่นอนนะครับพี่เอกชัยศรีวิชัยครับ พี่เป้า ดูทำเสียง
ก็ได้ด้วยนะ
อุ้ยมีไฟเหมือนพี่ไฮเลย
ผมเจอเขาบ่อยมากคนนี้
เหรอ
เขาร้องเพลงอะไรเบฟชาเบฟชาอะไรสักอย่าง
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงสุภูสุคนครับผม
โอ้เล่นงิ้วใช่ไหม
เฮ้ย ไหมไทย
ไหมไทยครับไหมไทย
และการประกวดร้องเพลงที่จริงจังสุดๆ
ขอเชิญครูสลาครับ ครูสลา
พี่สุว่านะการที่จะเก็บเสียงให้ได้ดีต้องไว้ตรงโหนกนะ
ลุงโน้ตภูมิใจเหลือเกินที่มีเด็กไทยทุกคนเนี่ยรักบทเพลงลูกทุ่งแบบนี้
นี่รายการอะไรฮะเนี่ย
ไม่อร่อยฮะ
เหล่ากรรมการจะรอดโต๊ะอิ๋วหรือไม่สุกนี้รู้กัน
ถ่ายกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Max Plus Active มุมไหนดูดีสุดคะ Max Plus Active มุมนี้ หรือมุมนี้ Max Plus Active ก็แค่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ทำไมแพรเลือกตัวนี้อ่ะ
เขาไม่ให้บอก
เขาไหน
Max Plus Active โดนใจค่ะ
กลับมาอีกทีกับฉ่อยเดอะซีรีส์